สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่าน คลิปนี้ เรามาเบิ่ง หวยหุ้นดาวโจนส์พี่น้อง เสาร์วันที่31สิงหาคมพี่น้อง เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้าชอบก็จังตามบ่ชอบก็ผ่าน ผลหวยดาวโจนส์เมื่อคืนออก89941รูดพี่น้อง รูด แอดฟัน7นิ่น7แต่ว่ากับกัน8คือตัวร่อง8แต่ขมาลักลอย ถ้าผู้ใดวิ่งก็ยังได้พี่น้องถ้ารูดก็บ่ได้ รูดถือว่ารูดพี่น้อง บ่เข่าบ่แตก คลิปนี้เฮา สิมาเบิ่งกัน ของ เสาร์วันที่31สิงหาคมพี่น้อง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องถ้าชอบก็จังตาม ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง หวยดาวโจร เสาร์วันที่31สิงหาคม เป็นวันที่สิ้นเดือนพี่น้อง สิ้นเดือนสิงหาคมแล้ว ก็มาลุ้นกันว่า ดาวโจร คืนสุดท้าย ดาวโจร คืนสุดท้ายวัน มื้อสุดท้ายของเดือน สิงหาคมของเดือนพี่น้อง สิเข้าบ่ ก็มาเบิ่งกันเลย ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี86 80 89 85พี่น้องซ้ายวิ่งซ้ายรูด เด่น8เด่น8ร่อง7ถ้าบ่ชอบ ตัวเด่นบ่ชอบตัวเด่นเอาตัวร่องไปจับพี่น้อง ก็จะได้86 8 6 8ก็จะได้76พี่น้องขอไป76 70 79 75กับประมาณนี้พี่น้อง ส่วน ชุดนิ้น ก็นิ่นไปชุดนี้นะพี่น้อง ชุดนิ้น ชุดเน้น ไปสองคู่นี่พี่น้อง อันนี้คือแนวทาง หวยหุ้นดาวโจนส์ เช้าวันที่ 31 สิงหาคมพี่น้องถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โชคๆมันๆทุกคนครับ